ประการที่สอง ควรเร่งตอบข้อหารือต่อสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายสนับสนุนการมีพรบวิชาชีพสาธารณสุขฉบับที่เสนอเข้าสู่สภาไปแล้วเมื่อวันที่ 5 และวันที่ 19 สิงหาคม 2552 และอีกหนึ่งฉบับคือพรบการส่งเสริมสุขภาพและพรบการป้องกันโรค ประการที่ 3 จากการตอบข้อหารือกระทรวงสาธารณสุขมายังสภาผู้แทนราษฎร และการลงนามของนายแพทย์เสรีหงษ์หยกในบันทึกเสนอนายวิทยาแก้วพลาไดดังกล่าวนั้นล้วนเป็นข้อเท็จจริงที่แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนในการขัดขวางไม่ให้มีพรบวิชาชีพสาธารณสุขเนื่องจากเป็นการตอบข้อหารือที่มีความผิดพลาด และบกพร่องอย่างรุนแรง จึงถือได้ว่าผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขซึ่งขาดประสบการณ์และขาดส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องสาธารณสุขและหมออนามัยทั่วประเทศ ที่ขาดโอกาสในการพัฒนา ทางวิชาชีพสาธารณสุขที่มีมาตรฐานในช่วงการพิจารณาของสภาที่ผ่านมา สมาคมวิชาชีพสาธารณสุขจึงมีข้อเรียกร้องต่อกระทรวงสาธารณสุขว่าให้มีการพิจารณาเปลี่ยนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่แทนนายแพทย์เสรีหงษ์หยก ซึ่งไม่มีวิสัยทัศน์ที่เพียงพอและไม่เคยให้ความสำคัญต่อหน่วยงานสาธารณสุขและหน่วยบริการปฐมภูมิในภูมิภาคเท่าที่ควร ประการที่ 4 เมื่อกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการแก้ไขข้อผิดพลาดทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วจึงควรแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมพิจารณาโดยมีการทำโฟกัสกลุ่มเพื่อวิเคราะห์เนื้อหาของกฎหมาย ร่วมกับสภาวิชาชีพต่างๆในขั้นตอนการแปรยติในชั้นกรรมาธิการเพื่อพิจารณารับหลักการร่างพรบวิชาชีพสาธารณสุขฉบับนี้ต่อไป และประการสุดท้ายกระทรวงสาธารณสุข ควรเร่งไปรูประบบ สาธารณสุขใหม่อีกครั้ง โดยให้มี การแยกบทบาทการทำงานในมิติการส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพและทางพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและชุมชนในสังคมที่มีมาตรฐานและมีความชัดเจนยิ่งขึ้น โดยสนับสนุนการตราเป็นกฎหมายบังคับใช้โดยตรงซึ่งจะเป็นการเสนอรูปแบบใหม่ที่มีความสอดคล้องกับกรอบกฎหมาย การเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการปฏิรูประบบราชการรวมถึงการปฏิรูประบบ สุขภาพภายใต้สถานการณ์และบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงและรวดเร็ว สมาคมวิชาชีพสาธารณสุขมีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิชาชีพสาธารณสุขและข้อเสนอเชิงนโยบายการพัฒนาระบบสาธารณสุขในมิติการส่งเสริมสุขภาพต่อกระทรวงสาธารณสุขทั้งนี้เป็นการเน้นย้ำถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 80 วงเล็บ 2
ครับเมื่อท่านนายกสมาคมวิชาชีพสาธารณสุขท่านไพศาลบางชวดได้อ่านแถลงการณ์ ที่พวกเรามารวมตัวกันในวันนี้แล้วก็ได้เรียกร้อง5ข้อรวมถึงให้ย้ายรองปลัดเสรี เพราะเป็นที่แน่ชัดว่าเขาไม่ได้ต้องการให้หมออนามัยมีวิชาชีพจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นความประมาทเลินเล่ออันนี้ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าผู้บริหารระดับสูงได้ลงนาม ถึงท่านรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง และหนังสือนั้นได้ออกจากกระทรวงไปถึงท่านประธานรัฐสภาแล้ว และทำให้พรบของพวกเรา เสียโอกาสในการที่จะได้พรบ มาพิจารณาในขั้นของรัฐสภา ใน สมัยประชุมที่ผ่านมา พี่น้องหมออนามัยครับ ในช่วงเวลา 11:30 น.ปลัดกระทรวงขอให้ ส่งตัวแทนไปพบที่ห้อง เพื่อที่จะพูดคุยถึงการจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาในเรื่องนี้ และกระแสความคลางแคลงใจที่พุ่งสูงขึ้น หลังจากนั้นแกนนำของเราก็ไม่ได้ขึ้นไปพบนะครับ นำซ้ำได้รวมตัวกันเพื่อที่จะ ขึ้นไปพบกับ ท่านปลัดกระทรวง เมื่อเรานับ10ทุกคนก็หันหลังกลับเพื่อที่จะกลับเข้าไปที่กระทรวงเพื่อทวงถามหนังสือฉบับดังกล่าว พี่น้องหมออนามัย ได้เดินขึ้นไปบนบันได ทั้งด้านหน้าด้านหลังรวมทั้ง ประตู ขึ้นไปอยู่ที่ชั้น3ที่หน้าห้องท่านปลัดกระทรวง หมอติ๋ว วิ่งออกมา เพื่อรายงานและเจรจาต่อรองตำหนิที่ทำไมต้องรุนแรงไม่มีมารยาท ขึ้นมากดดันผู้บังคับบัญชาเสียงพี่น้องเริ่มดังขึ้น แต่ยังอยู่ในการควบคุมของแกนนำ บรรยากาศในวันนั้นค่อนข้างจะ ถึงขีดสูงสุดนะครับการเจรจาขอดูหนังสือฉบับที่ร่างสัญญา ว่า จะให้ท่านปลัดได้ลงนามในตรงนั้นนะครับหลายคนไม่พอใจในคำตอบ เวลา 12:15 น.หมอติ๋วบอกว่าปลัดยอมออกมาพบ ที่ห้องโถงชั้นล่างสำนักงานปลัดกระทรวง แต่ไม่ยอมที่จะออกไปพบบนเวที เมื่อท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์ไพจิตร วราชิตได้ลงมาที่ ห้องโถงสำนักงานปลัดกระทรวงก็ได้ชี้แจง ถึงเหตุผลทำไมถึงยังไม่เซ็นหนังสือฉบับนั้น
พูดกี่ครั้งก็พูดเหมือนเดิมเพราะคิดอย่างนั้นนะ ทีนี้ไอ้ลักษณะที่ผมต้องเรียนที่เชิญพวกเรามาเนี่ย ถ้าไปพูดในเชิงที่ ออกไปปราศัยอะไรทั้งหลายเนี่ย ผมเรียนกับพวกเราตรงผมไม่ใช่นักการเมือง ผมเป็นข้าราชการเหมือนพวกเราเนี่ยนะ พวกเราก็ต้องรู้ว่าข้าราชการนี่มีระบบระเบียบยังไงนะ อันนี้ก็คือสิ่งข้อเท็จจริง
พี่น้องครับ นี่อาจารย์ทำหนังสือเสร็จเรียบร้อย เป็นเจตนาของกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารที่มีต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ยังไม่ลงนามเรื่องทางการเมือง มาวันนี้จึงเป็นวันที่ต้องขอความกรุณาจากท่านปลัดที่เป็นผู้บัญชาสูงสุดของพวกเราเนี่ยยืนยันตามเจตนาเดิมในความคิดวันที่ 12 หรือตั้งแต่ท่านทำเริ่มรับ ตำแหน่งนี้มา
นั้นเนี่ยถ้าผมพูดแค่นี้พวกเราก็คงรู้ว่าผมอยากให้พวกเราไปหรือเปล่านะ เพราะโดยข้อเท็จจริงเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันเป็นบ้านที่อบอุ่น นะครับเพราะนั้นเนี่ย แต่เราก็ต้องเข้าใจ บางประเด็นเหมือนกัน ในเชิงนโยบายทิศทางของทั้งประเทศเนี่ย เพียงแต่ว่าการที่จะไปหรือไม่ไปเนี่ย พวกเราจะต้องมีความสุขนะ คือถ้าไปแล้วเนี่ยแย่กว่าเดิมอย่าไป นะผมพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพูด
ของเราไม่ไปอยู่แล้วครับไม่ไป
ประเด็นนี้แหละ นะฮะผมไม่ใช่เป็นรัฐมนตรี ผมไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะท่านจะมาให้ผมตอบฟันธงเลย ผมจะทำให้พวกท่านดีที่สุดถ้าอยู่ก็อยู่อย่างมีความสุขถ้าไปก็ไปอย่างสง่างามและก็มีความสุขเอางั้นดีไหมครับนะ